หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลประกาศแต่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำ ซึ่งคลุกคลีอยู่ในวงการฟุตบอลไทยมานานถึง สิบห้า ปี เข้ามาทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีหรือว่า ยู ยี่สิบสาม โดยมีภารกิจในการพาทีมฟุตบอลทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือก ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์ แห่งชาติอาเซียน สองพันยี่สิบเอ็ด หรือ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบเอ็ด และฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม โดยบิ๊กอ๊อด พลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง ประมุขลูกหนังไทยได้เผยถึงการกลับมาของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมชาติไทย เพราะที่ผ่านมาผลงานของทีมชาติไทยไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้ จึงได้ส่งจดหมายเชิญผู้เกี่ยวข้องกับฟุตบอลไทยเข้ามาร่วมการหาทางออก โดยสมาคมเล็งเห็นว่าคุณนวลพรรณ ล่ำซำ มีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการพาทีม ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลกมาแล้วถึงสองสมัย จึงได้ประกาศแต่งตั้งให้ทำหน้าที่ผู้จัดการทีมฟุตบอลทีมชาติไทย ชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ด้านมาดามแป้งได้เผยถึงสาเหตุที่เข้ารับตำแหน่งนี้ว่า การที่พูดว่าแฟนบอลพูดว่ามาดามแป้งจะกู้วิกฤตศรัทธาบอลไทยคงจะไม่ใช่ เพราะฟุตบอลถือเป็นกีฬาที่รวมใจคนทั้งชาติอยู่แล้ว ส่วนตัวมองว่าวิกฤตที่ทีมชาติไทยกำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้เกิดจากหลายด้าน อาทิเรื่องการเงินที่เกิดกับสมาคมซึ่งกระทบกันทั่วโลก เพราะการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า อีกหนึ่งวิกฤตก็คืออันดับโลกของทีมชาติไทยตกไปถึง ยี่สิบ อันดับ ซึ่งตัวเองไม่สามารถกู้วิกฤตนี้ได้คนเดียว จึงได้ปรึกษากับโค้ชหลายคนที่เคยคุมทีมชาติไทย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง หรือว่าโค้ชท่านอื่นๆ ส่วนการรับตำแหน่งผู้จัดการทีมส่วนตัวมองว่าฟุตบอลชายน่าจะทำงานง่ายกว่าฟุตบอลหญิง เพราะมีระบบลีกที่ดีอยู่แล้ว หน้าที่ของผู้จัดการทีมคือประสานงาน เหมือนที่เคยผ่านมาการดูแลการเดินทางอาหาร เพราะหลายประเทศค่อนข้างลำบาก ที่สำคัญคือเวลาเรียกตัวนักเตะมาเก็บตัวทีมชาติไทย ต้องยอมรับว่านักเตะทุกคนต้องเสียสละอย่างมาก เพราะมีความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ ในฐานะประธานสโมสร มาดามแป้งเข้าใจดีว่าต่างก็กลัวนักเตะตัวเองบาดเจ็บ ฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของผู้จัดการทีมที่จะต้องปรึกษาหารือกับประธานสโมสร ซึ่งที่ผ่านมาได้พูดคุยกับประธานสโมสร หลายคนทั้งคุณรวิ เอส ซี จี เมืองทอง คุณเนวิน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด คุณปวิน บีจีปทุม ซึ่งหลังจากนี้จะเริ่มประชุมกับประธานสโมสรต่างๆทันที ส่วนระยะเวลาในการเก็บตัว มาดามแป้งมองว่าต่างจากคนอื่น เพราะคิดว่าไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน ซึ่งทั้งหมดนี้จะต้องมีการคุยกันกับประธานสโมสรแต่ละท่านอีกที นอกจากนี้มาดามแป้งยังเปิดเผยว่านายกสมาคมกีฬาฟุตบอลให้สิทธิ์ผู้จัดการทีมป้ายแดง เลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทัพช้างศึกทั้งสองชุด ด้วยระยะเวลาอันสั้นเราจึงจำเป็นต้องใช้โค้ชไทย ในการคุมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ซึ่งจะเป็นโค้ชที่มีไลเซนส์ และไม่ติดงานคุมทีมที่ไหนอยู่ในขณะนี้ ฉะนั้น โค้ช ตัดโค้ชจะเด็ดมีลาภและโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนออกไปได้เลย แต่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ยังคงต้องคิดก่อน เพราะยังมีเวลาในการตัดสินใจ ส่วนการทำหน้าที่หลายอย่างของมาดามแป้งทั้งประธานสโมสรการท่าเรือ และมูลนิธิมาดามแป้งนั้น ผู้จัดการทีมชาติไทยกล่าวว่าจะไม่มีผลกระทบ และไม่มีความลำเอียงอย่างแน่นอน ถ้าหลังจากนี้มีการแข่งขันที่ทับซ้อนกัน มาดามแป้งจะเดินทางไปกับทีมชาติไทยทุกครั้งโดยไม่ลังเล ส่วนในฐานะที่เป็นผู้จัดการทีมชาติไทย ย่อมอยากเห็นผลงานที่ดีที่สุด ฉะนั้นมั่นใจว่าโค้ชจะเลือกนักเตะที่ดีที่สุด ไม่ต้องกลัวว่าจะมีนักเตะการท่าเรือ ขอมั่นใจว่ามาดามแป้งจะทำหน้าที่อย่างดีที่สุด เพราะที่ผ่านมาทั้งฟุตบอลหญิง หรือสโมสรแป้งไม่เคยก้าวก่ายการทำงานของโค้ชอยู่แล้ว นี่ก็คือความเคลื่อนไหวของการแต่งตั้งผู้จัดการทีมชาติไทยก็คือ มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำ หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่าน ขอบพระคุณที่กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ